สวัสดีครับเพื่อนๆนักกฎหมายวันนี้เราจะมาดูศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับสำหรับนักกฎหมายที่พลาดไม่ได้เลยทั้งเรียนทั้งทำงานนะครับแล้วก็ทั้งสอบในสนามต่างๆโดยเฉพาะสอบเป็นทนายความนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูคำนี้กันครับซึ่งจำเป็นมากที่เราจะต้องรู้นะครับคำว่า intent นะเพื่อนๆลองมาดูคำนี้นะครับ intent แปลว่าอะไรอันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักของของนักกฎหมายเลยนะครับที่เราจะต้องทราบคำนี้นะครับ intent แปลว่าเจตนานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า กฎหมายอาญานะครับในมาตรากฎหมายอาญาเจตนาเนี่ยเป็นเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญที่จะชี้ว่าบุคคลที่กระทำความผิดนั้นน่ะมีความผิดทางอาญาหรือไม่หรือถึงแม้ว่าจะกระทำโดยไม่ไม่เจตนาก็บางครั้งก็มีความผิดแล้วก็ไม่ไม่มีความผิดอย่างเช่นเป็นประมาทเป็นต้นอ่าไม่ใช่ฮะอย่างเช่นกระทำโดยไม่เจตนาเป็นต้นคราวนี้คำว่าเจตนาเนี่ยเป็นหัวใจหลักของกฎหมายเลยทีเดียวนะครับทั่วประเทศทั่วโลกนะครับที่ใช้กันนะครับคราวนี้เรามาดูกัน intent แปลว่าเจตนาใช่ไหมครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะแปลดูคำศัพท์กันก่อนนะครับ mental นะ mental เนี่ยเพื่อนๆดูนะ mental เนี่ยมันแปลว่าทางจิตนะครับจิตนะ desire ก็คือความตั้งใจนะครับตัวนี้ความตั้งใจความปรารถนาอะไรแบบนั้นนะครับความปรารถนาความประสงค์อะไรอย่างนี้นะครับความปรารถนา and will and will will นี่ก็คือจะอันนี้ก็ศัพท์ง่ายๆอยู่แล้ว act นี่ก็แปลว่าอะไรครับ act นี่นะครับการกระทำหรือทำก็ได้นะครับอย่างเช่นที่เราเจอคำว่า action ในที่เวลาเขาถ่ายทำหนังกันนะ action ก็เอาเริ่มเริ่มแสดงได้เริ่มกระทำได้ตามบทอะไรงั้นนะครับ particular particular way เนี่ย particular way นี่ก็แปลว่าในทางใดทางหนึ่งโดยเฉพาะในในทางโดยเฉพาะ particular นี่แปลว่าโดยเฉพาะเจาะจงนะครับนะครับเฉพาะนะครับ including นี่แปลว่าอะไรรวมรวมถึงนะครับ including wishing นี่แปลว่าอ่า wishing นี่ก็แปลว่าให้ปรารถนาเหมือนกันปรารถนานะครับ to participate participate แปลว่าอะไรครับเพื่อนๆ participate แปลว่าร่วม นะครับ intent เจตนานะครับ crucial crucial แปลว่าอะไรเอ่ย intent คือเข้าร่วมนะครับ intent เข้าร่วมโดยเป็นเจตนาเป็นองค์ประกอบสำคัญ crucial นี่แปลว่าสำคัญนะครับ element นี่แปลว่าองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบ in determination นี่ก็คือการพิจารณา การพิจารณา if certain นี่ก็แปลว่า certain act นี่คือการการกระทำที่ที่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ were criminal criminal นี่ก็แปลว่าอาญานะครับ เป็นความผิดทางอาญาหรือไม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ทางอาญา ความผิดต่อแผ่นดินนั่นเองนะครับ occasionally a judge นะ judge นี่ judge นี่แปลว่าอะไรครับ ผู้พิพากษานะครับ jury นี่ก็คืออะไรครับ คณะลูกขุนนะครับ ลูกขุนหมายความว่าไง หมายความว่าบางครั้งเราตัดสินคดีความต้องมีมากกว่าหนึ่งท่านนะครับ ผู้พิพากษาก็มีสองท่านขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นองค์คณะนั่นเองนะครับ Find that there was no criminal intent. Example, lack of intention may reduce a charge. Reduce แปลว่าอะไร Reduce นี่แปลว่าลดนะครับ charge charge นี่ก็คือโทษนะครับ โทษที่ที่ศาลจะลงโทษนะครับ manslaughter นี่ก็ฆ่าคนตาย ฆ่าคนตายนะครับ อ่ะโอเค นี่เราเราคำแปลอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆคำแปลนะครับ a mental desire a men เดี๋ยวผมอ่านก่อนนะครับ a mental desire and will to act in a particular way, including wishing not to participate. Intent is a crucial element in terminal if certain acts were criminal. Occasionally, a judge or jury may find that there was no criminal intent. Example, Lack of intent may reduce a charge of manslaughter นะอันนี้คำแปลคำแปลอยู่ตรงนี้แล้วครับ เจตนา intent คือตัวเมื่อกี้นี้นะความตั้งใจและความปรารถนาและตั้งใจทางจิตอ่าก็คือนี่ a mental desire and will to act ที่จะกระทำในลักษณะใดลักษณะหนึ่งโดยเฉพาะมาถึงนี่แล้วนะครับ in a particular way including uh, including wishing not to participate รวมทั้งประสงค์ที่จะไม่เข้าร่วมด้วย นั่นหมายความว่าประสงค์ที่จะเข้าร่วมในการกระทำหรือไม่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมในการกระทำนะครับ ทางเจตนาของเราเนี่ยนะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับนะครับ A certain act were criminal in interminal if a certain act were terminal ก็หมายความว่าในการกระทำที่ชัดเจนนะครับบางสิ่งบางอย่างนั้นน่ะอาจจะเข้าทางความผิดทางอาญาหรือไม่อ่า Occasionally if judge or jury may find that บางครั้งบางคราวนะครับ ผู้พิพากษาหรือคณะลูกขุน there was no criminal intent พบว่าการกระทำนั้นน่ะไม่มีเจตนา ยกตัวอย่างเช่น lack of intent may reduce the charge of manslaughter ยกตัวอย่างเช่นนะครับ lack นี่แปลว่า แปลว่าปราศจากหรือว่าน้อยลง หรือ หรืออ่า lack lack ตัวนี้นะครับ เนี่ยปราศจากหรือว่าน้อยลงนะครับ การที่ไม่มีเจตนานะครับกระทำความผิดอาจจะความผิดนั้นก็จะได้ลดลงนะครับ อย่างเช่นฐานฆ่าคนตายนะครับการขาดเจตนา lack of intent ก็คือการขาดเจตนานะครับ การขาดเจตนานะครับ lack of intent may reduce ก็คืออาจได้ลดโทษลดความผิดนะครับ of manslaughter ก็คือฐานฆ่าคนตาย โดยไม่เจตนา เพื่อนๆรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับนี้ ก็ขอให้ลองอ่านแล้วก็ลองแยกคำศัพท์ดู แต่วันนี้ที่สำคัญสำคัญก็คือว่าขอให้เพื่อนๆได้ทราบคำว่า intent นะครับ ซึ่งเป็นคำว่าเจตนาแล้วก็มีความสำคัญปัจจัยหลักขององค์ประกอบทางกฎหมายอาญานะครับ ทางประมวลกฎหมายอาญานะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ช่วย subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บาย.